สบายดีเด้อลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ บรรยากาศแจ่มมื้อนี้ แดดเปรี้ยงเลย โอ้ แดดขนาด หัวลมออก สีหนาวๆ เลยเด้อ หัวลมออกสีหนาวๆ เลย บรรยากาศแดด แจ่มขนาด สดใส หัวลมออก งูกินเขียด <laughs> มาพี่น้อง บาดนี้มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ แล้วก็ปิ้งหมู ปิ้งรวม มีตับ มีไส้ นี่ ปิ้งปลา แจ่วส้ม มาแซ่บๆ นำกันเด้อ สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ กินข้าว กินข้าว ปิ้งปลา ปิ้งหมู แซ่บๆ ลูกหลานทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจเนาะ มาเด้อ เพื่อนมิตรสหายภายในและต่างประเทศเด้อ เพื่อนทางอเมริกา เพื่อนทางเยอรมัน มาเด้อเฮ้ย ต้น มากินข้าวนำเตงเด้อเฮ้ย ปิ้งปลานิลเฮ้ย ปิ้งหมูรวมมิตร มา มา เพื่อนทางเยอรมัน มา แล้วก็เพื่อนทางอเมริกามาเด้อ แล้วก็ลูกหลานทางอเมริกา น้องนุ่งทางอเมริกามาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ แล้วก็ทางประเทศไทย ประเทศลาวเนาะ เพื่อนทางไทย ลูกหลานทางประเทศไทย ทางประเทศลาว เอิ้นเมิดทุกคน ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจแม่หมอนเนาะ มา มา กินข้าวนำกัน คนเดียวลูกหลานเขาก็กินหมดละ แม่หมอนนอนตื่นสวย กินนำหลัง มาแม่นา มาแม่นางกินได้แม่นี่ มาแม่ อาบน้ำให้ตาเมฆเพิ่น แม่แพ้ไปใส่นอน เดี๋ยวจะเข้า <laughs> ทางลุมขอกิน บีโบ ปีโป้ บีโบ ป้าอ้นไปซื้อให้ น่า เอาผ้าแพรอันเขียวๆ ในตังมาให้แม่หน่อยลูก ผ้าแพรขนหนูแม่ในตังค่ะ หยิบมาให้แม่หน่อย นุ่งส่งให้น้องเนี่ย อ้ำนะ กินข้าวนี่ แม่สิป้อนข้าวนี่
กินแล้ว
กินกับมาอีกนี่ ไม่มีตับมีหยังสิป้อนน้องเบิ่งนะ ก็มันเอานมให้กินเลยบัดนี้ แม่บอกว่าให้กินแต่ตอนนอนนมน่ะ คันบ่นอนเนี่ยบ่ให้กิน มันเปลือง อย่าไปได้ใจ กินข้าวเด้อ นอนเดิกเลยเนาะเมื่อคืน พากันม่วนมา <laughs> เปิดตู้จนเดิก
มา
ผักก็อึดๆ ในตลาด หาผักลวกก็บ่มี อยากกินลวกผัก มีผักหม ผักบ่มักผักหม ไปกินผักบ้วง ผักบ้วงหน่อข่า จักก็เสียงเพลงเขาเนาะ เขาเปิดเพลง ปลานี่ก็โต 50,000 ว่าแล้วเขาก็ไล่ค่าปิ้งค่าถ่านเขา ถ่านก็แพง จะลมเลย หัวลมออกอะ หนาว อากาศหนาวเย็นน่ะเด้อ
เบิดแล้วฝนนี่เนาะ
หมดแล้ว นกแต้นแว่นออกละ
เบิดบาดเดียวเลย บ่ตก บ่ตกเลย
เกี่ยวข้าวดอ ออกพรรษาเลย สวรรค์เขาขายของเต็มหมดละ เขาขายเครื่องเต็มหมดละ สวรรค์แคมของอ่ะ ลงเครื่องหมดละ 10 กว่ามื้อไปแล้วเขาเริ่มไปเลยล่ะ ไปเลาะกะจักมันสิมีหยังหวะ มื้อเขาแข่งเฮือกันพู้นแล้ว 13 14 เราจะไปเบิ่งเขาแข่งเฮือกันแหละ พิงอายไหมได้บ่ทางข้างเนาะ วันศุกร์แล้วมื้อนี้เนาะ
แสดงว่าใจกันเนาะ อยากยังบ่ได้
พระเอกน้อย บ่ได้ใจก็ฮ้ายอะ ถ้าหมอกตกก็เฮ็ดบดออกแล้วบัด เฮ็ดบดน้ำหมอก
เห็ดไหล เห็ดไหลหอมหอมเมื่อวานมื้อก่อน ดอก เห็ดไหลออก
แซ่บจะเห็ดไหลเลย แกงเห็ดไหลแซ่บเลย
ไปบ่
ที่เราออกลายเติบ
หลายแล้วมื้อนี้
ยังบ่ซ่อนบ่อยู่หรอยังบ่ซ่อนกันบ่
ทอดแล้ว
ซ่อนแล้ว เออ ซ่อนกันละไข่เด้ออยู่หรอ คักซะนะ <laughs> ฝนบ่ตกก็อึ่งฮ้องพี่น้องเอ้ย
คือหัวน่ะ
โอ้ แดดคักอีหลี แดดตากข้าว ให้มันแดดแน่ ให้เขาเกี่ยวข้าวตากแดดแน่ ข้าวจั่งแห้ง แล้วข้าวตากฝนนะ ข้าวบ่เป็นราคาล่ะ นางมาเบิ่งให้แม่แน่
น้าลงกล้องให้แม่นะ
ไม่ได้ กินน้อยหนึ่ง
แล้วสองละ
เอา คลิปนี้กะแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ บาย